รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
สนับสนุนโดยสถาบันศิลปะการทำอาหารญี่ปุ่น The V School
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมบอยพิษณุนิ่มสกุลครับผม
เฟิร์นพัสกรพลบูรณ์ค่ะ
นี่คือรายการกาชากาชาท้าอร่อยซีซั่น 2สวัสดีน้องใบเฟิร์นนะจ๊ะอุ้ยน่ารักสดใส
กาชากาชาท้าอร่อยซีซั่น 2 สวัสดีค่ะคุณบอย ไหว้พระเธอ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับพี
ขอ่ให้ตั้งใจทำงาน
ได้เลยครับพี่ครับ
และเดี๋ยวพี่คุยกับทางผู้บริหารให้ว่าเดี๋ยวพี่จะให้ขึ้นเงินเดือน
โอ้ ผู้บริหารของ Kantana เหรอครับ
ผู้บริหารโคลุงลงค่ะ ดิฉันจะมีปัญญาไปคุยกับผู้บริหาร Kantana เลยฉันรู้จักเขาที่ไหน
โอ้ ยอุตส่าห์ฝากเนื้อฝากตัว
วันนี้นะคะเราได้ถ่ายทำกันนะคะภายใต้มาตรการป้องกันโรคระบาดเพื่อป้องกันการระบาดของโรคโควิด -19 นะคะมีการตรวจสวอปกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่ต้องห่วงในเรื่องของความปลอดภัยเพราะว่าทุกคนไม่ว่าจะเป็นพิธีกรทีมงานรวมถึงแขกรับเชิญปลอดภัยแน่นอนค่ะ
รายการของเรานะครับท่านผู้ชมคงทราบดีอยู่แล้วนะฮะว่าแต่ละสัปดาห์นะฮะเราจะมีวัตถุดิบเกรดพรีเมียมจากประเทศญี่ปุ่นเนี่ย
ถูก
ถึง2เมืองนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็น
ภูเขาจะเป็นยามากาตะครับผม
หรือ
ทะเลก็จะเป็นทางโอกินาวา แต่เราไม่รู้ว่าสัปดาห์นี้จะมาจากเมืองอะไรนะฮะเดี๋ยวต้องมาลุ้นกันแต่เราวันนี้แขกรับเชิญคุณ
คุณเป็นไงคุณชอบสายนี้อยู่แล้วอ่ะคุณถนัดอ่ะ
โอ้สายนางงามเหมือนกันนะ
เป็นทั้งสายนางงามเป็นทั้งสายลูกครึ่งเป็นทั้งสายฝอคุณถนัดสายนี้อ่ะขอเชิญคุณซาบีน่าและคุณมาริยา
มาแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีครับโอ้โหจะสูงไปไหนเชิญเลยครับผม
ซาบีน่าสวัสดีค่ะ เชิญค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะนี่
สวัสดีค่ะพี่บอยสวัสดีค่ะ
มาริยาสวัสดีค่ะ สวยเสมอเห็นไหม
ไม่ ที่เราไม่อยากยืนใกล้เนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับระยะความปลอดภัยเลยนะ เนี่ยเขามองเราอ่ะเขามองเราเหมือนแบบมองลงมาเขามองเราเหมือนเรามองลงมา
เมื่อยคอ ไม่ได้เหยียดหยามกันใช่ไหมไม่ได้เหยียดหยามกันใช่ไหม
ถามความสูงได้ไหมซาบีน่าสูงเท่าไหร่คะ
ค่ะ 175ค่ะ
175
ใช่ค่ะ
มาริยาคะ
175
รอก่อน ให้ทายค่ะ
น่าจะมากกว่าซาบีน่านิดนึง
182
ไกลมาก 183ค่ะ
ใกล้มาก
ใช่ใช่
183
ผู้หญิงเนี่ยถ้าสูง180เนี่ย เขาบอกว่าจะหาแฟนยากจริงไหม
ไม่ยากนะ
ไม่จริงเลยค่ะ
เอ้ยแววตา
ต้องไปเช็คในอินสตาแกรมนะ
เขาก็ดู happy sweet อยู่นะ
ใช่ทั้งคู่แหละแหม อ่ะในเรื่องของความสวยเนี่ยไม่เถียง
อายเลยค่ะ
ครับ
แต่ฝีมือการทำอาหารน่ะเป็นยังไงมาริยา
ต้องรอชิมค่ะ
จริงเหรอเคยทำไหมปกติทำกับข้าวทานเองไหมคะ
จะรู้เลย จริงๆตอนเรียนนะคะตอนอยู่ที่ยุโรปอเมริกาก็ทำเองทุกวันเลย
เป็นแนวไหนที่เราถนัดอาหารแนวไหน
ข้าวไข่เจียวค่ะตอนนั้นใช่ค่ะ
ทำไมเราถึงแบบว่าชอบทานข้าวไข่เจียวทุกมื้อ
มันทำให้คิดถึงบ้านนะคะ
เนาะมันก็ทำง่ายๆ
มันแบบ home food อะค่ะมันทำง่ายด้วย
ซาบีน่าล่ะคะ
คือว่าคุณพ่อบีเคยมีร้านอาหารค่ะแล้วบีก็เป็นผู้ช่วยแต่ว่าผู้ช่วยล้างจานนะคะ
อ้าวลูกเชฟ
อ๋อแต่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกันในครัวเลย
เคยเข้าตามไปดูไหม
ไปซาบีน่าไปล้างจานหนูลูก
จะได้ซึมซับ
เข้าตามไปดูแบบไปช่วยอะไรไม่มี
นะ
คือ
เลยเหรอ
ตัดนิ้วตัวเอง5 รอบ
มีดบาดดีกว่ามีด
สิวใช่ไม่บา
เอามีดออกดีกว่า
บาด
โอ้ยภาษาไทย
คิดว่าสองคนนี้ใครจะทำอาหารได้ดีกว่ากัน
ก็บีอยู่แล้วค่ะ
เฮ้ย
เอ้
อ๋อเหรอคะ
ทั้งที่เราโดนตัดนิ้วไป5
ย
ครั้งแล้วนะ
แล้วมาริยาล่ะมั่นใจไหม
ค่อนข้างมั่นใจค่ะ
กับข้าวไข่เจียวของเรา
แต่ ของใช่
ได้ข่าวมาว่ามาริยาเป็นสายเหมือนวีแกนหรือว่า
ไม่ทานเนื้อสัตว์เหรอคะ
ใช่ค่ะ
vegetarian ด้วยใช่ไหมคะ
คือจริงๆต้องเรียกว่า flexitarian เราก็ไม่ได้แบบเคร่งมากค่ะแต่ว่าก็จะพยายามทานเป็น
อ่าฮะ
vegan หรือ vegetarian ตลอด
ซาบีน่าเหรอคะ
บีก็เพิ่งคุยกันเลยแล้วเป็น pescatarian เหมือนกันตอนนี้ก็แบบว่าจะค่อยๆลดเนื้อสัตว์ลงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กินเป็นพืช มากขึ้น
มันเป็นเรื่องเทรนด์เรื่องสุขภาพเหมือนกันนะเพราะว่าพี่ลองเห็นหลายๆคนเนี่ยคนเริ่มหันมากินมังสวิรัติมากขึ้น
Healthy ใช่ดีใจมากค่ะ
เนาะเหมือน
มันดีต่อสุขภาพและดีต่อโลก
วันนี้ทั้งสองคนเนี่ยก็มี skill ในการทำอาหารพอสมควรแต่
ค่ะ
ครับ
ว่าเราจะไม่ให้ทั้งสองคนแข่งกันอย่างเดียวดายเราจะมีผู้ช่วยเป็นเชฟมืออาชีพเลยฝั่งซาบีน่าเป็นใครคะคุณบอย
ค่ะ เยี่ยมค่ะ
เขาส่งคนเนี่ยขึ้นฝั่งฝันมาหลายคนแล้วคนนี้เขาเป็นดีกรีเป็นอาจารย์ เป็นอาจารย์แป้งนะฮะจากสถาบันศิลปะการอาหาร The V School โดยบริษัท V Culinary Management จำกัดพี่แป้งสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชฟแป้งสุดารัตน์จันทร์ศรีเสาดีกรีครูสอนทำอาหารมากประสบการณ์ที่รังสรรค์ทุกเมนูให้มีแต่คำว่าอร่อย
เชฟแป้งนี่แหละค่ะที่จะนำชัยชนะมาให้
ซาบีน่าจะต้องไปอยู่กับคุณ
รู้สึกเหมือนเสาไฟฟ้ากับหลักกิโล
หลักกิโลเหมือนกันรู้สึกเดียวกันคุณห่วงอะไรไหมในซาบีน่าวันนี้
ไม่ห่วงค่ะเพราะว่าน้องค่อนข้างดูทะมัดทะแมง
แต่ก็ต้องระวังมีดบาดนิ้วเขาด้วย
แต่เขามีความรู้อาหารเยอรมันนะอาจจะไปรวมกันได้ได้ไหม
เขามีประสบการณ์มาแล้ว
ได้แต่ตัวนี้ก็คือเราสามารถที่จะแชร์กันได้ว่าทำอย่างนี้แล้วมัน work นะบอกเชฟได้เลย
นี่มีการแบบออกความคิดเห็นได้ด้วย
ทีมนี้ ผู้แข่งขันเนี่ยสามารถที่จะบอกเชฟได้เลยแต่อีกทีมนึงเนี่ยเชฟจะบอกเราตลอดเลยนะ
โอเคได้พร้อมค่ะพร้อม
เดี๋ยวเขาไปเจอเขาดีกว่าเอาของซาบีน่าก่อน
ค่ะ
อ่ะซาบีน่าเชิญเข้าที่เลยครับไปอยู่กับเชฟแป้งเลยนะคะ
See you. May the best woman win.
นี่มาริยา
ค่ะ
คือเชฟฝั่งมาริยานี่บอกได้เลยนะดัดขนตาตั้งแต่ตี 4วันนี้
ใช่ใช่รู้ว่าต้องมาแข่ง
สวยงามมากค่ะเมียเจอแล้วเมื่อกี้นี้
รู้ว่าต้องมาแข่งกับมาริยาไปหาชุดที่สวยที่สุดมาใส่
ค่ะ ค่ะ
เพราะเขาเป็นเชฟนางงามไง
เขาเป็นเชฟนางงามอ่ะต้อนรับนะคะเชฟประจำทีมของคุณมาริยาค่ะเชฟส้มชนาการชัยศรีฉายาเชฟนางงา
เย
ม สวัสดีค่ะ
้เชฟส้ม
เชฟส้มชนาการชัยศรีเชฟนางงามผู้โดดเด่นเรื่องขนมหวานที่ใครเห็นก็ต้องติดตาใครทานก็ต้องติดใจ
แพ้เหรอคะ <laughs> คืออะไรไม่เคยได้ยินมาก่อนในชีวิต
เนี่ยทำไมเราเลือกคนแบบว่าเอาคนแบบว่าหน้าตาเป๊ะๆมาอยู่กับเราตลอดเลยอะ
คือเราเนี่ยสองเวทีสองวงเวลารวมกันยังไงก็ชนะ
จริงค่ะ
อ๋ อเห็นไหม
คิดว่าทำได้นะ
ทำได้แน่นอน
แน่นอนค่ะแน่นอน
มั่นใจไหม
สู้ๆนะมาริยา
มั่นใจมาก
มั่นใจประจำที่ค่ะอะไรลูก
เชิญเข้าประจำที่เลยครับ
โชคดีค่ะ
เมื่อยคอมากเลยคุยกับแขกรับเชิญวันนี้
เขาก็เมื่อยคอเหมือนกันต้องมองต่ำเราใส่เราสองคน
พวกเขาก้นไป วันนี้อย่างที่เชฟส้มบอกไปแล้วว่ากรรมการเนี่ยจะตัดสินใจลำบากมาก
กรรมการนี่ก็เลือกสูตรตั้งแต่ตี 4เหมือนกัน
ครับผมเพราะว่ารู้ว่าจะมีคนสวยมาเต็มเวทีไปหมด
ขอต้อนรับเชฟอารมณ์ดีขี้โมโหเชฟขมูลและเฮียสงตีตา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเฮียสงเห็นจากทั้งสองคนนี้เป็นยังไง
ก็จริงๆแล้วผมว่าความงามเนี่ยกับความคล่องแคล่วของทั้งสองคนเนี่ยเป็นไปได้อยู่แล้ว จะเป็นห่วงก็คือนางงามสองคนสองเวทีไปรวมกัน
เอาอย่างนี้มาลุ้นกันดีกว่านะฮะว่าวัตถุดิบเกรดพรีเมียมของเราเนี่ยจะมาจากที่ไหนนะครับอ้าวมาเลย เรามาลุ้นกันได้เวลากาชากาชา
มาแล้ว ได้ลูกบอลกาชากาชาสีเขียวค่ะ
ลูกกาชากาชาสีเขียวนั่นก็คือจังหวัดยามากาตะประเทศญี่ปุ่น
จังหวัดยามากาตะอยู่ทางทิศเหนือของญี่ปุ่นห่างจากโตเกียวประมาณ300 กิโลเมตรถูกล้อมรอบด้วยเทือกเขาที่นับเป็น100ภูเขาที่มีชื่อเสียงของญี่ปุ่นครับมีแม่น้ำโมกามิที่สำคัญและเป็นหนึ่งใน3แม่น้ำที่มีน้ำไหลแรงของญี่ปุ่นเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยธรรมชาติอันสวยงาม ในพื้นที่โมกามิเต็มไปด้วยพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ด้วยธรรมชาติสามารถชื่นชมทิวทัศน์และทัศนียภาพอันงดงามได้มีป่าไม้ของสนซูงิที่มีอายุเกิน 1,000 ปีสูงจนทะลุฟ้าเป็นทิวทัศน์ที่มหัศจรรย์มากๆ ต้นสนซูงิยักษ์ต้นนี้นะครับเขาว่ากันว่าดูเหมือน character ของการ์ตูนอนิเมะและยังเป็นต้นศักดิ์สิทธิ์เพื่อขอพรความรักอีกด้วย ฮิจิโอริออนเซ็นที่มีประวัติเก่าแก่เป็นที่รู้จักว่าเป็นสถานที่ที่มีหิมะตกหนักมากที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศญี่ปุ่นสามารถเพลิดเพลินมองวิวหิมะเวลาแช่ในออนเซ็น ยังมีการจัดงานอีเวนต์ของหิมะอีกมากมาย World Cup การแข่งขันขูดหิมะใครขูดหิมะถึงพื้นดินได้เร็วที่สุดช่วงหลังนี้มีทีมจากต่างประเทศเข้ามาร่วมแข่งขันกันด้วยครับ เทศกาลชินโจที่มีประวัติเก่าแก่ 260 ปีจะถูกจัดนานกว่า 3 วันตั้งแต่วันที่ 26 สิงหาคมของทุกปี รถขบวนแห่ได้รับการตกแต่งหรูหราพร้อมวงดนตรีพื้นบ้านแสดงให้เห็นถึงบรรยากาศคาบุกิหรือนิยายต่างๆเทศกาลนี้นะครับได้รับการขึ้นทะเบียนมรดกโลกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้จากยูเนสโกในปี 2016 ขบวนแห่มิโคชิในเทศกาลนี้มีคนแต่งตัวเป็นซามูไรจำนวน 200 กว่าคนเดินขบวนแห่กันทั่วเมืองซึ่งเป็นประเพณีที่ได้รับการสืบทอดมา
โอ้โห สุดยอดมากเลยนะฮะเดี๋ยวถามซาบีน่าก่อนเคยไปเที่ยวญี่ปุ่นไหมคะ
ยังไม่เคยค่ะอยากไปมากค่ะ
เห็นแล้วรู้สึกยังไงบ้างนี่จังหวัดยามากาตะนะ
อยากไปอ่ะอยากไปมากอยากให้โควิดแบบจบเร็วๆเราจะได้ไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเราได้ไปสิ่งแรกที่เราจะไปทำที่ประเทศญี่ปุ่นคืออะไรคะ
กิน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 เพราะว่าเราเป็น
ตะลุยกินเลย
pescatarian เราก็ยังกินปลาได้
ใช่เพราะว่าญี่ปุ่นเขาดังเรื่องปลาเนาะปลาสดปลาอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลย
นางงามนะคะนางงาม
อยากไปมากเลยค่ะ
ถ้ามาริยาไปญี่ปุ่นมาริยาจะต้องไปทำอะไรบ่อยๆที่สุด
คือครั้งนี้ที่เขาเห็นมีการขุดหิมะกันมันดูสนุกดีเหมือนกัน
เนาะเล่นสนุก
อยากไปขุดหิมะแข่งกับเขา
ดีเหมือนกันนะ
ไปขุดหิมะแข่งกับเขา
เป็นสายแบบว่าออกกำลังกายไง healthy ไง
กิจกรรมก็เยอะอาหารการกินก็ดีฉะนั้นวัตถุดิบวันนี้พรีเมียมเนี่ยมันพรีเมียมขนาดไหน
งั้นก็ต้องมาลุ้นแล้วแหละว่าจะเป็นวัตถุดิบอะไรนะฮะมาดูกันเลยนะฮะว่าวัตถุดิบเกรดพรีเมียมจากยามากาตะจะเป็นอะไร
ได้เวลากาชากาชา
มาแล้วครับ ได้ลูก GachaGacha สีน้ำเงิน ลูก GachaGacha สีน้ำเงินนะครับจะซ่อนวัตถุดิบอะไรเอาไว้นะฮะมาลุ้นกันช่วงหน้าครับ